สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะคะ ก็กลับมาพบกับครูหญิงนะคะ โดยในวันนี้นะคุณครูจะมาพูดถึงในเรื่องของการเกิดพายุนะคะ โดยพายุที่คุณครูจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือพายุฟ้าคะนองนะคะ และพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆเด็กๆสงสัยไหมคะว่าในบางวันนะคะ สภาพลมฟ้าอากาศบ้านเรานะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ซึ่งบางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะคะ หรือว่าเกิดความแปรปรวนนะคะ เช่นในเรื่องของลมพัดแรงนะคะ หรือว่าเกิดลูกเห็บตกนะคะ ฝนตกหนักนะคะ บางทีก็เกิดฟ้าผ่านะคะ ลักษณะลมฟ้าอากาศนี้นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นเนื่องมาจากพายุนะคะ โดยสำหรับประเทศไทยนะคะ พายุที่พบได้นะคะจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือ พายุฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็พายุหมุนเขตร้อนนะคะ ซึ่งพายุทั้งสองแบบนี้นะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะคะ ว่าพายุทั้งสองแบบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ คุณครูมีรูปมาให้เด็กๆดู2รูปนะคะ ก็จะเป็นรูปพายุที่เป็นพายุหมุนเขตร้อนนะคะ คือรูปทางด้านซ้ายมือนะคะ และพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ เป็นรูปทางด้านขวามือนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันลองคิดดูนะคะว่าพายุทั้งสองแบบนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าพายุใดนะคะที่สร้างอันตรายให้กับมนุษย์มากกว่ากันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หาคำตอบและจดใส่กระดาษไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเขียนคำตอบนะคะ ประมาณ2นาทีนะคะ
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
เอาละค่ะเด็กๆก็คุณครูคาดว่าเด็กๆก็น่าจะเขียนคำตอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคำตอบจะถูกหรือไม่นั้นนะคุณครูยังไม่เฉลยตอนนี้คุณครูขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะไปหาคำตอบพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เอาคำตอบที่เด็กได้เขียนไว้ตอนต้นคลิปนี้นะคะ มาเช็คดูว่าถูกหรือผิดนะคะ และก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของพายุเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นคุณครูขอทบทวนความรู้กับนักเรียนนิดนึงก่อนนะคะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำแบบทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะคะ ซึ่งในแบบทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าประโยคที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งคุณครูมีประโยคมาให้ทั้งหมด 5 ประโยคนะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆนะคะในการทำนะคะ 3 นาทีนะคะ
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope That she'll take it into her side.
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ก็ส่วนใครจะตอบผิดหรือตอบถูกนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ สำหรับเฉลยนะคะในข้อแรกนะคะความชื้นอากาศคือน้ำในอากาศที่อยู่ในสถานะของเหลว ถูกไหมเอ่ย ไม่ถูกนะคะเพราะว่าความชื้นในอากาศคือปริมาณของ ไอน้ำนะคะที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ ข้อถัดไปน้ำระเหยได้เมื่ออุณหภูมิของน้ำถึงจุดเดือดเท่านั้น ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะข้อนี้นะคะน้ำจะระเหยเป็นไอได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของน้ำถึงจุดเดือดนะคะ ข้อที่3บรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์ เมื่อระดับความสูงจากพื้นดินมากขึ้นอุณหภูมิจะมีค่าลดลง ข้อนี้ถ้าเด็กจำได้ในคลิปวิดีโอต้นๆคุณครูได้สอนไว้แล้วนะคะ บรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์คือบรรยากาศชั้นไหนเอ่ย มันคือบรรยากาศชั้นแรกนะคะคือชั้นที่อยู่ติดกับผิวโลกนะคะชั้นที่มนุษย์เราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะประโยคนี้ถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ ข้อถัดไปนะคะข้อที่4นะคะอากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ถูกต้องไหมเอ่ย ข้อนี้ไม่ถูกนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบริเวณที่มีอากาศต่ำหมายถึงอากาศเป็นไงคะอากาศร้อนนะคะแต่ ซึ่งจริงๆแล้วอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงนะคะไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะคะ ข้อถัดไปบริเวณที่มีความกดอากาศสูงอุณหภูมิอากาศจะมีค่าต่ำ ถูกต้องไหมเอ่ย ข้อนี้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบริเวณที่มีความกดอากาศสูงนะคะคือจะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิอากาศต่ำนะคะ ซึ่งถูกต้องแล้วนะคะ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กได้ทบทวนความรู้ไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เขียนสิ่งที่เด็กนะคะ รู้เกี่ยวกับพายุฝนฟ้าคะนองและพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ว่าเด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับพายุทั้งสองชนิดนี้อย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษได้เลยนะคะ เขียนตามความเข้าใจของเราณตอนนี้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเด็กๆเขียนเสร็จกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเก็บคำตอบไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าที่เด็กๆเขียนไว้นั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ เด็กๆยังจำเมื่อต้นคลิปวิดีโอได้ไหมคะ ที่คุณครูเอาภาพเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ หรือว่าภัยธรรมชาติต่างๆให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็แบ่งได้ออกเป็น 8 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น 1 ก็คือพายุหมุนเขตร้อนนะคะ 2 ก็คือแผ่นดินไหวนะคะ 3 ก็คืออุทกภัยนะคะ 4 ก็คือพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนนะคะ 5 ก็คือเป็นเรื่องของแผ่นดินถล่มนะคะ 6 ก็คือคลื่นพายุซัดฝั่งนะคะ 7 ก็คือไฟป่านะคะ และ 8 ก็คือ ฝนแล้งนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับพายุ 2 ชนิดนะคะ คือเป็นพายุที่มักพบบ่อยในประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็พายุหมุนเขตร้อนนะคะ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกันนะคะทั้งพายุทั้งสองแบบนี้เลยนะคะ ในรูปที่อาจารย์ได้ขึ้นให้ดูนะคะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ และทางด้านขวามือนะคะ เป็นพายุหมุนเขตร้อนนะคะ โดยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากพายุฝนฟ้าคะนองกันก่อนนะคะ โดยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนว่าพายุฝนฟ้าคะนองนะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เด็กๆลองอ่านประโยคที่คุณครูใส่กรอบสีฟ้าไว้ให้นะคะ ซึ่งบอกว่า อากาศร้อนน้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำได้มาก อากาศร้อนชื้นจะลอยตัวขึ้นสูงอย่างรวดเร็วถึงระดับที่อุณหภูมิอากาศต่ำ ไอน้ำเกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำมหาศาล เกิดเป็นเมฆขนาดใหญ่และฝนตกหนัก จากคำพูดหรือข้อความในกรอบสีฟ้านะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันลองวิเคราะห์นะคะ แล้วเขียนอธิบาย การเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ จากข้อความในกรอบสีฟ้านี้นะคะว่า เมื่อเด็กๆอ่านข้อความสีฟ้าแล้วนะคะ เด็กๆสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็เขียนออกมาได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆเขียนนะคะ ประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าสิ่งที่เด็กเขียนนั้นนะคะ เป็นดังสิ่งที่ครูจะพูดหรือเปล่านะคะ สำหรับพายุฝนฟ้าคะนองนะคะก็เกิดขึ้นได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเรานะคะ แต่ส่วนใหญ่นะจะเกิดขึ้นบ่อยในพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองนะที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยนะคะ จะมีความรุนแรงกว่าพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะคะ ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะคะ เราก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพายุฤดูร้อนก็ได้นะคะ โดยการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยระยะเจริญเติบโตนะคะ คือเป็นระยะแรกนะคะ ระยะที่ 2 ก็คือระยะเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ และระยะสุดท้ายก็คือระยะสลายตัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระยะต่างๆนี้นะคะ ทั้ง 3 ระยะมีเหตุการณ์หรือว่าปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะจากภาพที่คุณครูขึ้นให้ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ โดยระยะแรกนะคือทางด้านซ้ายมือสุดนะคะ เราเรียกระยะนี้ว่าระยะเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งในระยะนี้นะคะ อากาศเมื่อพื้นดินนะคะ ได้รับความร้อนจากรังสีอาทิตย์นะคะ อากาศที่อยู่เหนือพื้นดินนะก็จะมีอุณหภูมิสูงนะคะ อากาศที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ ก็จะลอยตัวขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่ออากาศนี้ลอยตัวขึ้นไปปะทะกับอากาศเย็นด้านบนนะคะ ไอน้ำที่อยู่ในอากาศนี้ก็จะเกิดการควบแน่นนะกลายเป็นละอองน้ำหรือว่าหยดน้ำในก้อนเมฆขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งในระยะที่ 2 นี้นะคะเรียกว่าระยะเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ในระยะนี้นะคะ ยอดของเมฆนะคะจะปะทะกับรอยต่อของชั้นโทโพสเฟียร์นะคะ และชั้นสตราโตสเฟียร์นะคะ ซึ่งเมื่อยอดเมฆปะทะกับรอยต่อของชั้นบรรยากาศนี้นะก็จะทำให้ ยอดเมฆไม่สามารถลอยตัวขึ้นไปได้อีกนะคะ ยอดเมฆจึงเกิดการแผ่ออกด้านข้างในแนวราบนะคะ ต่อมาก็จะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักลมแรงนะ เกิดฟ้าแลบฟ้าผ่าแล้วก็อาจจะเกิดลูกเห็บได้นะคะ ส่วนในระยะที่3นะคะเรียกว่าระยะสลายตัวนะคะ ในระยะนี้นะฝนจะค่อยๆหมดไปนะคะทำให้ลมที่พัดลงสู่พื้นโลกนะคะ มีอัตราเร็วลดลงนะคะ ซึ่งก็เมฆก็จะเริ่มสลายตัวทำให้พายุฝนฟ้าคะนองก็หมดไปนะคะ และสำหรับภาพที่ครูขึ้นให้ตอนนี้นะคะ เป็นภาพของเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ ซึ่งเป็นเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้งนะคะ ซึ่งเมฆตัวนี้จะเป็นเมฆที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะคะ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ เมฆตัวนี้จะเจริญเติบโตมาจากเมฆที่เรียกว่าเมฆคิวมูลัสนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่อยู่ด้านหลังครูตอนนี้นะคะ เป็นภาพทั้ง 3 ภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งคราวนี้ถ้าเด็กๆไปเห็นเมฆแบบนี้ที่ไหนนะคะ เด็กๆก็จะรู้ได้เลยว่ากำลังจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะคะ เมฆประเภทนี้นะคะ จะปกคลุมพื้นที่นะคะในบริเวณกว้างนะคะ เวลาฝนตกก็จะเกิดฝนตกในบริเวณกว้างนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ระยะการเจริญเติบโตเต็มที่นะคะในกระบวนการการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ระยะที่2นะจะเกิดในเรื่องของฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าผ่าหรือลูกเห็บได้ด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่า ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะ เกิดได้ยังไงนะคะ เกิดมาจากสาเหตุอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันในเกร็ดน่ารู้เลยค่ะ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพแสดงปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าผ่านะคะสำหรับปรากฏการณ์ฟ้าแลบนะคะ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการแลกเปลี่ยนประจุนะคะ ระหว่างก้อนเมฆหรือภายในก้อนเมฆเองนะคะ ก็ทำให้ซึ่งผู้สังเกตก็จะเห็นเป็นฟ้าแลบเกิดขึ้นนะคะ ส่วนปรากฏการณ์ฟ้าผ่านะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้านะคะ ระหว่างเมฆกับพื้นดินนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะจะเป็นฟ้าผ่าที่ผ่ามาจากฐานของเมฆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่ผ่ามาจากยอดของเมฆนะคะก็จะเกิดความรุนแรงมากกว่าฟ้าผ่าที่ผ่าจากฐานเมฆนะคะ10 เท่านะคะ ส่วนปรากฏการณ์ฟ้าร้องนะคะก็จะเกิดขึ้นมาจากการที่อากาศในก้อนเมฆนะคะเกิดการขยายตัวนะคะ จึงทำให้เกิดเสียงดังเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ฟ้าแลบหรือว่าฟ้าผ่านะคะ อากาศบริเวณนั้นน่าจะมีอุณหภูมิสูงมากนะคะ บางทีสูงถึง 30,000 องศาเซลเซียสเลยนะคะ เมื่ออากาศตรงนี้มีความร้อนนะคะ อากาศร้อนจึงเกิดการขยายตัวนะคะ และการขยายตัวของอากาศนี้เองนะก็จะส่งผลให้เกิดเสียงดังเป็นเสียงฟ้าร้องที่เราได้ยินกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ซึ่งครูก็หวังว่าเด็กๆก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการเกิดฝนฟ้าคะนองกันไปแล้วนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ คราวนี้คุณครูมีคำถามมาให้เด็กๆช่วยกันทำนะคะ2ข้อนะคะ ซึ่งคุณครูจะให้เด็กๆอ่านคำถามนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงในกระดาษที่เด็กเตรียมไว้นะคะ โดยคุณครูจะให้เวลาเด็กๆทำนะคะ2นาทีนะข้อละ1นาทีนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆตอบคำถามกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ว่าเด็กๆตอบถูกหรือเปล่านะคะ สำหรับคำถามข้อแรกนะคะคุณครูถามว่าพายุฝนฟ้าคะนองระยะใดที่ส่งผลกระทบมากที่สุดเพราะเหตุใด ซึ่งคำตอบก็คือ ระยะเติบโตเต็มที่นะคะหรือระยะที่2นั่นเองนะคะ ซึ่งระยะนี้นะคะจะส่งผลกระทบมากที่สุด เพราะว่าจะเกิดฝนตกหนักนะคะ ลมกระโชกแรงนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดฟ้าผ่าฟ้าแลบหรือเกิดลูกเห็บตกได้ด้วยนะคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ซึ่งคำถามที่2นะคะ ถามว่าเหตุใดอากาศที่มีความชื้นนะคะลอยขึ้นสู่บรรยากาศนะคะ ที่ระดับที่มีอุณหภูมิต่ำจึงเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือ เมื่อไอน้ำในอากาศนะคะลอยขึ้นไปสู่บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีปริมาณไอน้ำอิ่มตัวนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่อากาศไม่สามารถรับไอน้ำได้แล้วนะคะ ดังนั้นไอน้ำเหล่านี้จึงควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำหรือละอองน้ำนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ สำหรับการเกิดพายุหมุนเขตร้อนจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องติดตามชมในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ